เป็นผลงานของมือกีตาร์สายแจ๊สนะครับสาย Smooth Jazz สายบลูแจ๊สที่มีชื่อว่า Jimmy Ponder นั่นเองนะครับ เป็นอัลบั้มที่มีชื่อว่า All Things Beautiful ออกมาในปี 1978 นะครับ ในสังกัดที่มีชื่อว่า Lester Radio Corporation หรือใช้ชื่อย่อว่า LRC แล้วก็ผลงานชุดนี้ produce โดย Sonny Lester นั่นเองนะครับพูดถึงตัวของเจ้าของผลงานนะครับ Jimmy Ponder แล้วก็ต้องบอกว่าเขาเป็นอีกหนึ่งกีตาร์สายแจ๊สที่มีฝีไม้ลายมือฝากไว้กับหลายๆศิลปินในแวดวงแจ๊สนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำงานของเขาร่วมกับจิมมี่แม็กกริฟนะครับโดนัลด์เบิร์ดซาลี่โทลินไทหรือแม้กระทั่งลอนนี่สมิธก็มีผลงานของ Jimmy Ponder เข้าไป ร่วมงานด้วยทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับ Jimmy Ponder เป็นชาวพิตสเบิร์กรัฐเพนซิลเวเนียนะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นบ้านเดียวกันกับกีตาร์สายแจ๊สอีกคนหนึ่งที่ต้องบอกว่าเป็นที่รู้จักกันเป็นอย่างดีทั่วโลกนั่นคือ George Benson นั่นเองนะครับและแน่นอนครับ Jimmy Ponder ก็ได้รับอิทธิพลการเล่นกีตาร์ของ George Benson มาด้วยเช่นเดียวกันนะครับนอกจาก George Benson แล้ว Jimmy Ponder ยังศึกษางานของเวสมอนสโกเมอรีนะครับเคนนี่เบอเรลแล้วก็ยังประทับใจในลีลาการเล่นของกีตาร์อีกคนหนึ่งนั่นก็คือแพทแมทิโนนั่นเองนะครับนี่คืองานของ Jimmy Ponder ในอัลบั้มชุด All Things Beautiful นะครับและที่พิเศษที่สุดสำหรับอัลบั้มชุดนี้นะครับนั่นก็คือการ rearrange ใหม่ของ 2 เพลงพ็อปนะครับที่ต้องบอกว่าในตัวของ Original เองก็มีชื่อเสียงแล้วก็เป็นที่รู้จักกันอยู่แล้วนะครับนำมา rearrange ใหม่เป็นในแนวทางของ Smooth Jazz แล้วก็มีสำเนียงติดบลูส์นิดหน่อยทำให้บทเพลงทั้ง 2 เพลงนี้เป็นที่น่าสนใจนั่นก็คือเพลงแรกนะครับเป็นผลงานของ Boz Scaggs นะครับนั่นก็คือ A Clue ซึ่งต้องบอกว่าถูกวางไว้เป็น track แรกในหน้า A ก็ต้องบอกว่าน่าจะเล็งการขายเลยก็ว่าได้นะครับส่วนอีก track หนึ่งนะครับก็เป็น track ที่เป็น good pop เช่นเดียวกันแล้วก็เป็นคลาสสิกป๊อปอีก1 track นั่นก็คืองานของ Dan Hill นะครับเป็น track สุดท้ายในหน้า A เป็นปิดท้ายหน้า A นั่นก็คือ เพลงที่มีชื่อว่า Sometimes When We Touch นั่นเองนะครับสองเพลงนี้เป็นเพลงเด่นๆที่น่าจะเขาเรียกว่านำเอาไว้ดึงผู้ฟังที่ยังไม่ได้รู้จักตัวของ Jimmy Ponder ให้มาสนใจอัลบั้มชุดนี้แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้ 7 เพลงนะครับ7 track นี้ต้องบอกว่าทั้ง 7 track นี้ล้วนแล้วแต่เป็น track ที่น่าสนใจด้วยกันทั้งสิ้นนะครับก็ลองไป search ดูลองไปฟังดูและถ้าคุณผู้ชมมีโอกาสได้เจออัลบั้มชุดนี้นะครับ Jimmy Ponder All Things Beautiful ที่ไหนก็แล้วแต่ หยิบกลับบ้าน นำไปเป็นเจ้าของได้เลยครับ